โรงเรียนศรีศาสนวิทยา วัดดามพลา ขามใหญ่เมืองอุบล
โรงเรียนศรีศาสนวิทยา วัดด้ามพร้า เปิดรับสมัครพระภิกษุสามเณรเข้าศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย โปรแกรมวิทย์คณิตพร้อมโอนเข้าเรียนในทุกระดับชั้น มีหนังสืออุปกรณ์การเรียน รถบริการรับส่งจากวัดต่างๆ และทุนการศึกษามอบถวายฟรี สนใจติดต่อสมัครได้ด้วยตนเอง หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ โรงเรียนศรีศาสนวิทยา วัดด้ามพร้าตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบล ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ สอง และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สอง บวชเรียนเพียรศึกษา พัฒนาจิต ชีวิตมีสุข เรียนที่โรงเรียนศรีศาสนวิทยา รีบด่วนรับจำนวนจำกัดเพียงหนึ่งร้อยรูป
โรงเรียนศรีศาสนวิทยา วัดด้ามพลา ขามใหญ่เมืองอุบล อ่อนน้อมถ่อมตัวกันทุกคน ฝึกฝนใส่ใจใฝ่รู้เอ่ย